บรรยากาศต้นไม้ใหญ่ๆ ค่อยๆ หายไปกับอากาศที่ร้อนขึ้น วันนี้เราออกเดินทางข้ามรัฐมุ่งหน้าลงใต้จาก Grand teton เข้าสู่เมือง Salt lake city ดินแดนที่มีแต่เกลือ เกลือ เกลือ และก็เกลือ เมืองที่เคยมีทะเลสาบขนาดใหญ่ แต่น้ำทะเลดันหายไปหมดแล้วหลงเหลือไว้แต่ทุ่งนาเกลือ และความเค็มให้นักท่องเที่ยวทั่วโลกได้มาสัมผัส และนี่คือ Salt Lake City รัฐ UTAH
ก็จะเป็นชื่อย่านว่าแจ็คสันโฮนะครับ เมืองแจ็คสันเนี่ยเป็นเมืองที่มีคาวบอยอยู่จริงๆนะ จะมีแลนด์มาร์คที่หนึ่งนะครับที่มาแจ็คสันโฮเนี่ยก็คือเขากวางเอลส์นะครับ เกลือเยอะจริงๆที่นี่ตึกใหญ่ๆอิฐใหญ่ๆเสาใหญ่ๆ เมื่อยใช้ได้เลย นี่ข้างหน้านี่ก็แจ็คสันโฮแล้วใช่ไหมเนี่ยโอเคอีกนิดเดียว สวัสดีครับตอนนี้ขับเข้ามาที่เมืองแจ็คสันแล้วนะครับ ก็จะเป็นชื่อย่านว่าแจ็คสันโฮนะครับ เมืองก็ค่อนข้างน่ารักนะครับ เป็นเมืองคาวบอย ขับมาจาก Grand teton ก็ไม่นานนะครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศรอบๆของเมืองแจ็คสันนะครับว่าสวยงามแค่ไหนร่มรื่นมากไหม เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเมืองแจ็คสันเนี่ยเป็นเมืองที่มีคาวบอยอยู่จริงๆนะ ผมก็เดี๋ยวลองดูว่าบรรยากาศเมืองเนี่ยมันจะคลาสสิกแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขอแวะทานข้าวก่อน เติมพลังก่อนไป เมืองแจ็คสันเนี่ยมีร้านน่ารักน่ารักเยอะมากเลย เป็นพวกคาเฟ่ brunch อะไรพวกเนี้ยครับ ร้านกาแฟพวกเนี้ยเยอะมาก ผู้คนที่อยู่ที่นี้ก็ดูชิลนะ ชิลมากเลยก็คืออารมณ์เหมือนเมืองที่อยู่กลางหุบเขานะครับ แล้วก็อยู่ตีนเขาพอดี ก็บรรยากาศดีครับ อากาศก็กำลังดีครับ ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงนะครับ เย็นกำลังดี ไม่ต้องใส่เสื้อหนาวก็ได้ ก็ตอนนี้เรามากินที่ร้านที่ชื่อว่า Press for Phone ก็เป็นร้านที่น่ารักดี ตกแต่งโอเคเลย โคตรเยอะเลยแซนด์วิชไก่ นี่อะไรอะ สลัดอะไรสักอย่าง แข็ง อร่อยแปลกดี ไปกินกันนะครับ มันดูไม่ค่อยเคยคาวบอยแล้วเนาะมันเหมือนว่ามันทันสมัยไปแล้วอะเหมือนเป็นเมืองท่องเที่ยวไปแล้วอะแล้วก็ความกลิ่นอายคาวบอยหายหมดละมีแต่แบบร้านที่ตกแต่งใหม่หมดแล้ว แล้วก็จะมี shop บาง shop ที่แบบขายของคาวบอยนะมันทันสมัยไปหมดแล้วล่ะจะมีแลนด์มาร์คที่หนึ่งนะครับที่มาแจ็คสันโฮเนี่ยต้องมาถ่ายรูปกับตอนนี้ ก็คือเขากวางเอลส์นะครับที่เห็นอยู่นี่คือเขาของมันจริง ๆ เลยนะ ไม่รู้กี่ตัวผมว่ามีเป็นพันตัวบ้างอะเดี๋ยวไปมาดูพร้อมกันเลย นี่เขากวางเอลส์นะครับ เยอะมากทำเป็นซุ้มประตู ตรงกลางเป็นกวางมูสนะครับ นอกนั้นเป็นกวางเอลส์หมดเลย นี่กวางหมดเลยเนี่ยเขา feeling เหมือนไม้เลยนะ เป็นเขากวางหมดเลย ข้างในจะมีคนมานั่งเล่นปิกนิกกัน คือเขาตรงเนี้ยมันจะมีทั้งหมด 4 ด้าน แสดงว่าที่เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยกวางเยอะมากเลย แล้วก็มีศิลปินของในเมืองก็คงเอามาประดิษฐ์นะครับ เป็นแลนด์มาร์คของเมืองแจ็คสัน เดินไปอีกด้านหนึ่งก่อนจะได้ครบทุกมุม ตรงนี้น่าจะเป็นใจกลางเมืองของเมืองแจ็คสันพอดี นี่ก็เป็นอีกด้านหนึ่งนะครับเขาเขียนว่าแจ็คสันโฮไวโอมิงนะครับไวโอมิงก็คือชื่อรัฐ ซุ้มนี้จะแปลกหน่อยนะ จะมีไฟมาติดตั้งด้วย ตอนกลางคืนเขาน่าจะเปิดไฟนะครับ ก็น่าสวยไปอีกแบบหนึ่งถ้าช่วงคริสต์มาสผมว่าสวนตรงเนี้ยน่าจะแบบสวยมากเลย ข้างๆก็จะเป็นบาร์ cowboy bar local restaurant bar เป็นไงบ้างเมืองนี้
เล็กๆ เป็นทางผ่านที่ดี
เออคนมาแวะ
ร้านอาหารน่าเข้าเยอะอยู่
เราก็มาถ่ายรูปมากินข้าวเราก็ไปละ
เออแล้วมันก็น่ารักดีอาคารร้าน
ไปต่อดีกว่า เฮ้ยเพิ่งรู้ว่าขนเป็นอย่างนี้นะ อันนี้สตาฟไว้ รีวิวต้องไปสั้นหน่อย
เขาให้จับใช่ไหม
เห็นคนก็จับกันนะ ดูดิตัวมัน ก็ตอนนี้เรากำลังจะออกจากแจ็คสันโฮนะครับกำลังมุ่งหน้าไป Salt Lake City ก็ดูจาก Google Map เนี่ยก็ประมาณ 4 ชั่วโมงครึ่ง ระยะทาง 276 ไมล์ก็ค่อนข้างไกลอยู่เหมือนกัน ก็น่าจะไปถึงประมาณ 2-3 ทุ่มเลยครับ น่าจะกลางคืนเลย ก็เดี๋ยวเราไป Salt Lake City แล้วก็จะไปพักตรงนู้น 1 คืนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปโมอับต่อ ไปมุ่งหน้าไป Salt Lake City ไปเล
I've been working on myself.
ย
I really try my best to change, but sometimes even love will fade. Right?
ก็ระหว่างทางไป Salt Lake City นะครับ ก็แวะเติมน้ำมันนิดนึง เพราะว่าน้ำมันตอนนี้เหลือครึ่งถัง แต่เราต้องเดินทางอีกไกลนะครับ เติมน้ำมันในอเมริกาเนี่ยจะเป็นแบบ self-service หมดเลยนะครับ ก็คือเราต้องทำเองจ่ายเงินเอง เติมเองแล้วก็ปิดเองนะครับ ขั้นตอนแรกเลยก็คือเราจะ follow ตามที่จอมันบอกเลยนะครับ นี่ครับ บอกว่าให้ใช้แบบไหนดีว่าdebit card ให้ insert นะครับ decline ไม่ได้นะครับ มันเติมไม่ได้แน่เลย ปั๊มนี้เติมไม่ได้นะครับ ไม่รับ credit card นะครับ รับเฉพาะเดบิต เราไม่มีบัตรเดบิต เราต้องไปเติมข้างในนะครับ บอกเงินข้างใน ดังนั้น
We can cry when it's over.
ยังไม่เติมดีกว่า
We can cry when it's over. We can cry when it's over. We can cry when it's over. Really had a good run though, but maybe you were truly love. We will travel different roads.
เรามาถึง Salt Lake City แล้วนะครับ ก็พักนอนที่ Salt Lake City 1 คืน ตอนนี้ก็ตื่นเช้ามาอีกวันหนึ่งนั้นนะครับตอนนี้ตื่นเช้ามาเพื่อที่จะไป Bonneville Salt Flat นะครับ ก็จะเป็นนาเกลือนะครับ ก็ตอนนี้ประมาณ7โมงเช้านะครับ ก็ดูจาก Google Map เนี่ย Salt Lake City ขับไป Bonneville Salt Flat เนี่ยประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ จริงๆอ่ะเรา plan ว่าเราจะออกเช้ากว่านี้ จะออกตั้งแต่6โมงวันนี้late มาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราอยากจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นตรงนั้น แต่ก็ตื่นไม่ไหวเหนื่อยกัน ไปถึงนั่นน่าจะประมาณ8โมงครึ่งก็แสงก็น่าจะ โอเคอยู่ แต่อาจจะไม่สวยเท่าแบบตอนที่พระอาทิตย์ขึ้น ไม่เป็นไรครับ นี้เราก็จะไม่ได้แวะอะไรเยอะมาก มีแค่stop ที่เดียว แล้วก็จะมุ่งหน้าไปโมแอบเลย สวัสดีครับ ตอนนี้ถึง Bonneville Salt Flat แล้วนะครับ ก็ตอนนี้ประมาณ8โมงครึ่งนะครับ ก็เราจะรถข้างหน้านะครับ เดี๋ยวเราต้องเดินเข้าไปถ่ายรูปตรงกลางตรงที่สีขาวๆตรงนั้นนะครับ ก็ตอนนี้อากาศกำลังดีครับ ใช้ได้อุ่นดี <laughs> แสงก็ยังไม่แย่นะครับ
ที่แห่งนี้เป็นทุ่งนาเกลือใหญ่มาก มีกิจกรรมจัดตลอดทั้งปี โดยเฉพาะในช่วงฤดูร้อน และฤดูใบไม้ร่วง ช่วงนี้เป็นช่วงที่แดดค่อนข้างแรง ทำให้ทะเลสาบแห่งเกลือนี้แห้งขึ้นไปอีก มีทั้งงานวิ่งมาราธอน งานแข่งรถ งานแข่งยิงธนู เพราะที่แห่งนี้เป็นลานกว้าง สามารถทำกิจกรรมแนวราบได้เป็นอย่างดี
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Lemon House ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในดีกว่า มันเป็นเกลือจริงๆเลยใช่ไหมเนี่ย เออว่ะ เป็นเกลือจริง เนี่ยเป็นเกลือจริงๆ
ไม่มีที่ไว้ของ เปลี่ยนเป็นเลนใหญ่
ย่ำเพื่อรูปที่สวยงาม
We can cry when it's over. We can cry when it's over. We can cry when it's over. We can cry when it's over.
ล่าสุดบุกน้ำลุยเกลือเรียบร้อยแล้วนะครับ เกลือเยอะจริงๆที่นี่ แต่เกลือเขาใสนะ เป็นเม็ดเป็นเม็ดเลย ผมว่าถ้าเอามาจริงๆนี่คือเอามากินได้ด้วยอะถ้าผ่านกระบวนการน่าจะกินได้ ทำไมมันถึงเป็นทะเลเกลือเนาะ เมื่อก่อนอาจจะเป็นน้ำทะเล แล้วก็น้ำทะเลหายไปแล้วนี่เหรอ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ นี่พูดไปเรื่อยครับ
ตลกอะ <chuckles>
ดูความเค็ม ใครชอบเกลือนะครับ
ออกแล้ว
อย่าลืมมานะครับ อันเนี้ยโคตรเกลือ ตอนนี้อยู่ที่ Salt Lake City โอ้มึนหัวอะไรกู ก็ส่วนมากคนที่มาที่นี่ครับเขาจะชอบออฟโรดกันนะครับ ก็คือขับรถมาตรงนี้เลย ขับรถเข้ามาข้างในแล้วก็วนรอบๆ แต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือยางแตกหลายคันนะครับ ถามว่าควรทำไหมก็ไม่ควรเท่าไหร่ เพราะว่าดูไปจะมีเศษยางไกลๆเนี่ยก็เห็นอยู่ ก็ตรงนี้ก็ติดถนนเลยนะครับ ก็คือสามารถที่จะจอดรถแล้วก็แวะถ่ายรูปได้เลย เดินเข้ามานิดหน่อย ตรงข้างหน้าจะเป็นน้ำเราต้องลุยน้ำเข้ามา ก็แนะนำก็คือบางคนก็ถอดรองเท้า บางคนก็ถ้าของผมในรองเท้ากันน้ำพอดีก็เลยสามารถช่วยได้ แต่บางคนก็ต้องถอดรองเท้าเข้ามา เขายอมที่จะล้างเท้ามากกว่าซักรองเท้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่นี่ก็สวยงามถ่ายรูปสวยนะครับบาย เข้ามาขับรถเล่นในเมือง Salt Lake City นะครับ มาแวะจุดจุดหนึ่งที่เรียกว่า Utah State Capitol ที่ทำการรัฐยูทาห์
เมือง Salt Lake City นี้นะครับเป็นเมืองหลวงของรัฐ UTAH จะเห็นว่าศูนย์ราชการต่างๆเนี่ยก็จะมารวมอยู่ที่เมืองนี้ ที่เห็นข้างหน้านี้นะครับคือ Utah State Capitol หรืออาคารศาลาว่าการรัฐ UTAH อาคารนี้ตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า 40 เอเคอร์ และอยู่บนเนินเขาที่สามารถมองเห็นตัวเมือง Salt Lake City ได้ชัดมากๆเลยนะครับ บรรยากาศรอบๆ ก็จะเห็นสนามหญ้า เห็นต้นไม้ เห็นแปลงดอกไม้ และมีพุ่มไม้ โดยทั้งหมดนี้นะครับได้รับการดูแลอย่างดีจากรัฐบาล
เดินเล่นดูหน่อยว่าความสวยงามมันจะขนาดไหน ความยิ่งใหญ่อลังการของที่ทำการรัฐยูทาห์ใหญ่นะผมว่า ที่นี่มันดูแห้งนะเธอเนาะ Salt Lake City อะร้อนแดดแรง อากาศก็อากาศเย็น แต่ว่าแดดแรง ต้นไม้สูงไม่ค่อยมีนะครับ เดี๋ยวเราจะขับรถไปโมแอบโมแอบเนี่ย แฟนบอกว่ายิ่งร้อนเลย ยิ่งแห้ง แห้งกว่านี้อีกนี่ครับ State of Utah นะครับ ตรงนี้ดีนะ ให้เดินขึ้นเข้ามาได้เลยอะบางที่เดินเข้ามาไม่ได้นะครับ บางที่จะเป็นล้อมรั้วไว้ให้ดูแต่ภายนอกอย่างเดียวถ่ายรูปแต่ภายนอกอันนี้เดินเข้าไปถึงข้างบนได้เลยอะขึ้นไปบนบันไดได้เลย อันนี้ก็ไม่ใช่จุดที่เรา plan ไว้ก่อนว่าเราจะมานะครับ เราไม่ได้หาข้อมูลไว้แล้วก็ไม่ได้อยู่ในตาราง แล้วเราก็จะไม่มีเวลาไปที่อื่นนะครับทำเป็นรูปทรงค่อนข้าง symmetry นะครับ ก็คือซ้ายขวาเท่ากันไม่มีอะไรเด่นกว่ากันนะครับตึกใหญ่ๆอิฐใหญ่ๆเสาใหญ่ๆ ไปดูกันเลย โอ้ย นะครับก็ระหว่างทางไปโมแอบนะครับ ก็ตอนนี้ขับรถมาได้ประมาณสัก 2 ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็ขับมาก็เจอจุดพักแวะนะครับ ก็เลยออกมายืดเส้นยืดสายนิดหน่อยกำลังเมื่อยใช้ได้เลย เอ้ย นี่ไงเขาบอกว่าเนี่ยเจอพอดีเลย Restroom Entrance ว้าวอันนี้ดูดีนะ ที่เติมน้ำแต่คาดว่าน่าจะกดไม่ได้ละ นี่ก็จะมีตู้กดน้ำนะครับ ตอนนี้ก็ถึงโรงแรมที่โมแอบแล้วนะครับ เหนื่อยมาก ปกติไม่ได้ถ่ายโรงแรมให้ดูเลยนะครับ วันนี้ก็จะถ่ายคร่าวๆให้ดู เราจะพักที่นี่2คืน แล้วก็จะเดินทางไปเที่ยวบริเวณแถวๆนี้นะครับแถวโมแอบไปทั้งอาเช่บ้างอะไรบ้างเยอะแยะไปหมดเลย ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยววันนี้ขอนอนก่อนนะครับ พรุ่งนี้เช้าเจอกันครับ ตอนนี้อยู่ที่เมษาอาเช่นะครับ ต้นเหตุที่พาเราหลง ตอนนี้ออกถนนไหนไม่รู้ เฮ้ยมีกระบองเพชรด้วยว่ะเบน ชื่อว่า Delicate Arch Trail นะครับ จุดไฮไลท์ของที่นี่เลย น่าจะตรงนั้นนะครับ ยังไหวอยู่